Niggas in my grill tryna phase me.
สวัสดีนักเรียนชั้นป .หนึ่ง ที่น่ารักของครูทุกคนนะคะ ขอต้อนรับนักเรียนเข้าสู่วิชาคณิตศาสตร์ค่ะ วิชาคณิตศาสตร์ที่เราจะทำในวันนี้นะคะ คือหน้า สิบสี่ สิบห้า และ สิบหก ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนคณิตศาสตร์กันเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยหน้าที่ สิบสี่ นะคะ โจทย์ข้อที่ หนึ่งจุดห้า การเขียนตัวเลข ตัวหนังสือแสดงจำนวน ห้า และ ศูนย์ ค่ะ โจทย์ข้อที่หนึ่ง ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายกากบาททับรูปที่แสดงจำนวนเท่ากับศูนย์นะคะ ให้นักเรียนสังเกตรูปภาพทั้งสามรูปภาพนี้นะคะ ว่ามีรูปไหนบ้างที่จำนวนเท่ากับศูนย์ โดยเริ่มจากกรอบรูปที่หนึ่งนะคะ คือรูปฮิปโป เรามานับรูปฮิปโปกันเลยค่ะ ว่ามีกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม มีฮิปโปสามตัวนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ศูนย์ค่ะต่อไปมาดูรูปที่สองนะคะ คือรูปนกค่ะ เราจะมานับนกนะคะว่ามีกี่ตัว
这次我真的睡着了。
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีนกทั้งหมดห้าตัวนะคะ เพราะฉะนั้นกรอบที่สองก็ไม่ใช่ค่ะ ต่อไปเรามาดูกรอบรูปที่สามนะคะ กรอบรูปที่สามเป็นรูปอะไรเอ่ย กรอบรูปที่สามนะคะ ไม่มีอะไรอยู่ในรูปเลย แสดงว่ากรอบนี้เป็นจำนวนเท่ากับศูนย์นะคะ เมื่อนักเรียนนะคะ ทราบจำนวนศูนย์แล้วนะคะ ให้นักเรียนใช้ไม้บรรทัดและดินสอของนักเรียนทำเครื่องหมายกากบาทลงที่รูปภาพที่สามแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นการฝึกเขียนเลขฮินดูอาราบิก เลขไทย และตัวหนังสือคำว่าศูนย์ค่ะ ฝึกเขียนเลขฮินดูอาราบิกนะคะ เริ่มต้นจากจุดที่หนึ่ง ลากลงมาทางซ้ายมือ เสร็จแล้วก็วนขึ้นไปแบบนี้เลยค่ะ จะมีลักษณะคล้ายๆวงรีนะคะ เมื่อนักเรียนรู้เทคนิคในการเขียนเลขศูนย์อาราบิกแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาฝึกเขียนเลขศูนย์อาราบิกกันค่ะ โดยครูจะเริ่มฝึกเขียนจากจุดเส้นประก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราค่อยมาเขียนต่อบรรทัดด้านล่างค่ะ ไปฝึกเขียนกันเลยค่ะ เมื่อนักเรียนเขียนเลขศูนย์อาราบิกเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาฝึกเขียนเลขศูนย์ไทยกันต่อเลยค่ะ โดยเริ่มต้นจากจุดที่หนึ่งนะคะ ลากลงมาทางซ้ายมือแบบนี้ เสร็จแล้วก็เขียนโค้งขึ้นไปแบบนี้เลยค่ะ ลักษณะของเลขศูนย์ไทยนะคะ จะเป็นคล้ายๆกับวงกลมเลยค่ะ การเขียนเลขศูนย์ไทยไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ ถ้าไม่ยาก เพราะฉะนั้นเรามาฝึกเขียนไปพร้อมกันเลยค่ะ เขียนเลขศูนย์เสร็จแล้ว ต่อไปเราจะมาฝึกเขียนคำว่าศูนย์กันนะคะ คำว่าศูนย์มีสอศาลา สระอู นอหนู ยอยักษ์ แล้วก็ตัวการันนะคะ เวลาฝึกอ่านคำว่าศูนย์นะคะ เราจะฝึกอ่านแบบนี้ค่ะ สอ อู นอ ศูนย์ เราจะไม่ออกเสียงยอยักษ์การันนะคะ เดี๋ยวครูนะคะจะฝึกเขียนคำว่าศูนย์โดยเริ่มจากการเขียนตามเส้นประก่อนค่ะ เสร็จแล้วค่อยมาเขียนต่อบรรทัดด้านล่าง ถ้านักเรียนพร้อมแล้วมาฝึกเขียนไปพร้อมครูเลยค่ะ เมื่อเขียนเสร็จแล้วให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนมาหน้าที่ สิบห้า เลยนะคะ โจทย์ข้อ สาม ให้นักเรียนวาดรูปแสดงจำนวน ห้า และเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกค่ะ ให้นักเรียนเลือกรูปภาพที่ตนเองชอบนะคะ มาหนึ่งรูปภาพ เสร็จแล้วให้วาดลงไปในกรอบสี่เหลี่ยมจำนวน ห้า รูปค่ะ ตัวอย่างของครูตุ๊กในวันนี้คือรูปดอกไม้ค่ะ ครูตุ๊กเลือกวาดดอกไม้จำนวน ห้า ดอกนะคะ นักเรียนเลือกรูปที่ตัวเองชอบเสร็จแล้ววาดลงไปแบบนี้เลยนะคะ วาดรูปเสร็จแล้วต่อไปเราก็ต้องระบายสีตกแต่งให้สวยงามนะคะ การระบายสีตกแต่งให้นักเรียนระบายสีไปในทิศทางเดียวกันค่ะ เสร็จแล้วให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนมาที่หน้าที่ สิบหก เลยนะคะ เราจะมาเรียนกันต่อค่ะ ข้อที่สี่ ให้นักเรียนระบายสีปลาจำนวน ห้า ตัวนะคะ ก่อนอื่นเราต้องมานับจำนวนปลาให้ได้ ห้า ตัวก่อนค่ะ มาเริ่มนับกันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เมื่อนักเรียนนับปลาได้ทั้ง ห้า ตัวแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนใช้สีระบายปลาให้สวยงามเลยค่ะ การระบายสีปลาก็ให้นักเรียนระบายไปในทิศทางเดียวกันเหมือนกันนะคะ ระบายสีปลาเสร็จแล้ว ต่อไปเราจะมาทำข้อห้านะคะ เขียนตัวเลขไทย ตัวเลขไทยที่เราจะเขียนต่อไปค่ะ คือเลขห้า มีวิธีการเขียนคือ ให้เราเริ่มต้นจากการเขียนหัววงกลมตามจุดที่หนึ่งแบบนี้ จากนั้นให้ลากลงมาหาจุดที่สอง เขียนโค้งขึ้นไปด้านบนหาจุดที่สาม แล้วเขียนวงกลมอีกทีนึงค่ะ จากนั้นให้ตวัดหางขึ้นแบบนี้เลย ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ ถ้าอย่างนั้นเรามาฝึกเขียนเลขห้าไทยไปพร้อมกันเลยค่ะ ข้อสุดท้ายสำหรับวันนี้แล้วนะคะ คือข้อหกค่ะ ให้นักเรียนฝึกเขียนตัวหนังสือคำว่าห้านะคะ คำว่าห้ามี หอหีบ สระอา แล้วก็ไม้โทค่ะ เรามาเริ่มฝึกเขียนคำว่าห้ากันเลยนะคะ โดยครูจะเขียนตามเส้นประก่อน เสร็จแล้วค่อยมาเขียนต่อบรรทัดด้านล่าง นักเรียนทำตามครูได้เลยนะคะ เขียนเสร็จแล้วก็ให้นักเรียนระบายสีตกแต่งปลาให้สวยงามค่ะ การระบายสีปลาอย่าลืมระบายไปในทิศทางเดียวกันด้วยนะคะ ทำงานเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งมาให้ครูกุ้งและครูตุ๊กดูด้วยนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ